โอกาสให้นายกรัฐมนตรี ผู้นำเขตเศรษฐกิจสมาชิกหรือผู้แทน และแขกพิเศษพร้อมด้วยคู่สมรสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินและเดินทางมาเยือนประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 29 ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายน 2565 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานคร เอเปคหรือความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเป็นกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจเพื่อส่งเสริมการอำนวยความสะดวกด้านการค้าและการลงทุน การรวมตัวทางเศรษฐกิจ รวมทั้งความร่วมมือด้านวิชาการ และการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างสมาชิกภายในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2532 มีสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งจำนวน 12 เขตเศรษฐกิจ ซึ่งไทยเป็นหนึ่งในเขตเศรษฐกิจผู้ร่วมก่อตั้งด้วย ต่อมามีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีก 9 เขตเศรษฐกิจ ปัจจุบันเอเปกมีสมาชิกทั้งหมด 21 เขตเศรษฐกิจ มีประชากรรวมกว่า 2,900 ล้านคน หรือประมาณ 1 ใน 3 ของประชากรโลก มีผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือ GDP รวมกันกว่า 53 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เกินครึ่งของ GDP โลก และมีมูลค่าการค้ารวมกันเกือบครึ่งหนึ่งของมูลค่าการค้าโลก ทั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมและยั่งยืน เอเปกยังดำเนินความร่วมมือด้านวิชาการในสาขาต่างๆ เช่น การเกษตร การส่งเสริมบทบาทสตรีในเศรษฐกิจ การลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ การส่งเสริมผู้ประกอบการรายย่อย และการพัฒนาด้านสาธารณสุข เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้รับประโยชน์อย่างครอบคลุม สำหรับการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งนี้เป็นการประชุมแบบพบหน้ากันเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปีเพื่อร่วมขับเคลื่อนการประชุมเอเปค 2022 ภายใต้หัวข้อหลัก Open Connect Balance หรือเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุล เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อคนไทยและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยประเด็นที่ขับเคลื่อนแบ่งเป็นการเปิดกว้างสู่ทุกโอกาสด้านการค้าและการลงทุน การส่งเสริมการรวมตัวทางเศรษฐกิจในภูมิภาค ผ่านมุมมองใหม่ที่ได้เรียนรู้จากสถานการณ์โควิด -19 เพื่อสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้แก่ทุกภาคส่วนในสังคม ส่งเสริมความเชื่อมโยงในทุกมิติ เพื่อฟื้นฟูการเดินทางระหว่างกันที่สะดวกและปลอดภัย รวมทั้งเพิ่มความเชื่อมโยงทางดิจิทัล และส่งเสริมการเจริญเติบโตที่เน้นสร้างสมดุลในทุกด้านมากกว่าสร้างกำไร ผ่านการดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบ โดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม การสร้างความมั่นคงทางอาหารและการเกษตร เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน ทั้งนี้ไทยได้นำโมเดลเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว Bio Circular Green Economy Model หรือ BCG มาเป็นแนวคิดหลักเพื่อขับเคลื่อนประเด็นที่จะผลักดันการเป็นเจ้าภาพเอเปก
โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะประธานการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 29 จะนำที่ประชุมหารือแนวทางการฟื้นฟูเศรษฐกิจภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในยุคหลังโควิด -19 ให้ครอบคลุมและยั่งยืน ท่ามกลางบริบทโลกที่ท้าทาย และผลักดันให้ผู้นำร่วมกันรับรองเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ BCG เพื่อให้เอเปกมีทิศทางการทำงานที่ชัดเจน เพื่อสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่สมดุล และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในระยะยาวโดยในครั้งนี้ได้เชิญกรรมการจัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศเข้าร่วม การประชุมเพื่อนำเสนอภาพรวมเศรษฐกิจโลกในปี 2565 ด้วย การประชุมเอเปคครั้งนี้เป็นโอกาสสำคัญที่ไทยจะส่งเสริมนโยบายและทิศทางการพัฒนาที่จะเป็นประโยชน์ ทั้งต่อไทยและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในหลายมิติ โดยไทยจะได้ประโยชน์จากการฟื้นฟูเศรษฐกิจในยุคหลังโควิด -19 ให้เติบโตอย่างยั่งยืน ยกระดับมาตรฐานทางเศรษฐกิจให้เป็นสากล เสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันให้กับภาครัฐ และภาคเอกชน ผ่านการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ จากเขตเศรษฐกิจอื่น ๆ รวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยี นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ โดยเฉพาะภาคการเดินทางและท่องเที่ยว เป็นการฟื้นฟูการเดินทางและทำธุรกิจแบบพบหน้า และยังเป็นโอกาสให้ไทยได้แสดงความพร้อมว่าไทยสามารถปรับตัวและอยู่ร่วมกับสถานการณ์โควิด -19 ได้ โดยสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปได้ พร้อมกันได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ผลลัพธ์ 3 ข้อหลักที่ไทยจะผลักดันให้สำเร็จ ในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมครั้งนี้ได้แก่ การผลักดันให้เอเปกนำเรื่องเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกกลับมาหารือใหม่ ในบริบทยุคหลังโควิด -19 เพื่อทบทวนและวางแนวทาง การจัดทำเขตการค้าเสรีนี้ในอนาคต ที่จะช่วยให้เอเปกรับมือกับความท้าทาย และใช้โอกาสจากบริบทโลกแบบใหม่ โดยคำนึงถึงประเด็นด้านเศรษฐกิจดิจิทัล การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การสร้างโอกาสให้วิสาหกิจรายย่อย สตรีผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ให้เข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานโลก การรับมือกับโรคระบาด รวมทั้งประเด็นด้านสังคมอื่น เช่นแรงงาน การค้ากับความโปร่งใส และรัฐวิสาหกิจควบคู่ไปด้วย โดยในปีนี้ไทยได้ผลักดันให้เอเปกจัดทำแผนงานเพื่อหารือเรื่องเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกอย่างต่อเนื่องต่อไป ส่งเสริมการเดินทางที่สะดวกและปลอดภัย ผ่านการจัดตั้งกลไกของคณะทำงานเฉพาะกิจที่ไทย ตั้งขึ้นเป็นพิเศษในปีนี้ เพื่อหารือแนวทางที่ส่งเสริมการเดินทางที่สะดวกและปลอดภัย อาทิการอำนวยความสะดวกอาชีพสำคัญเช่นลูกเรือ การแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการเดินทาง และใบรับรองการฉีดวัคซีนเพื่ออำนวยความสะดวกการเดินทางข้ามพรมแดน และการขยายคุณสมบัติของบัตรเดินทางสำหรับนักธุรกิจเอเปกให้ครอบคลุมผู้เดินทางกว้างขึ้น
การส่งเสริมการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนและครอบคลุมในเอเปกด้วยการจัดทำเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ BCG ซึ่งเป็นเอกสารผลลัพธ์ระดับผู้นำเพื่อเร่งการพัฒนาตามแผนงานของเอเปกไปสู่การเติบโตอย่างเข้มแข็งยืดหยุ่น ยั่งยืน ครอบคลุม และสมดุลในยุคหลังโควิด -19 ตามโมเดลเศรษฐกิจ BCG ที่ไทยผลักดัน ทางนี้แนวคิด BCG คือการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม และใช้ประโยชน์จากเศรษฐกิจทั้ง 3 มิติไปพร้อมกัน คำนึงถึงการนำวัสดุต่างๆ กลับมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด ใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมเพื่อเพิ่มมูลค่าและแก้ปัญหา และเน้นการขับเคลื่อนเรื่องการดำเนินธุรกิจ และการดำเนินชีวิตอย่างมีความรับผิดชอบไปพร้อมกันทั้งสังคม นอกจากนี้ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาไทยยังเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมรัฐมนตรีเอเปกในอีก 8 สาขาความร่วมมือ ครอบคลุมประเด็นที่สำคัญดังต่อไปนี้ ความร่วมมือด้านการค้าการลงทุน โดยเน้นผลักดันการส่งเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการวิสาหกิจรายย่อย ตามแนวคิดเศรษฐกิจ BCG เพื่อขยายโอกาสทางธุรกิจ ผ่านการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ และการส่งเสริมการหารือเชิงนโยบายการค้า ระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชน เพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิดและข้อเสนอแนะ ในการขับเคลื่อนการจัดทำ FTAP หลังยุคโควิด -19 ความร่วมมือด้านการท่องเที่ยว ไทยได้นำเสนอเรื่องการฟื้นฟูการท่องเที่ยวในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ให้ฟื้นสร้างอย่างยั่งยืน หลังจากที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั่วโลกทั้งระบบได้รับผลกระทบรุนแรงจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ความร่วมมือด้านป่าไม้ด้วยผลักดันการใช้นวัตกรรม เพื่อบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้ กระจายรายได้สู่ชุมชนที่พึ่งพาทรัพยากรป่าไม้ ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างชุมชนเข้มแข็งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนตามหลักเศรษฐกิจ BCG ความร่วมมือด้านสาธารณสุข ไทยผลักดันการสร้างสมดุลระหว่างมาตรการด้านสุขภาพ และมาตรการทางเศรษฐกิจ เพื่อสร้างความสมดุล เมื่อเอเปกต้องประสบวิกฤตด้านโรคระบาดอีกในอนาคต ส่งเสริมการลงทุนด้านความมั่นคงทางสุขภาพ และการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ทางการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อลดผลกระทบของภัยคุกคามทางสุขภาพต่อเศรษฐกิจ ความร่วมมือด้านการเกษตร ไทยผลักดันแนวคิดเศรษฐกิจ BCG ควบคู่กับนโยบาย 3S ได้แก่ Safety ความปลอดภัยของอาหาร Security ความมั่นคงของภาคการเกษตรและอาหาร และ Sustainability ความยั่งยืนของภาคการเกษตร เพื่อส่งเสริมความมั่นคงอาหารในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นอกจากนี้ไทยในฐานะประธานหุ้นส่วนเชิงนโยบายความมั่นคงอาหารเอเปกจะมีบทบาทสำคัญในการจัดทำแผนปฏิบัติการของแผนงานความมั่นคงอาหารเอเปกมุ่งสู่ปีคริสต์ศักราช 2030 เพื่อให้เขตเศรษฐกิจสมาชิกใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงาน ด้านความมั่นคงทางอาหาร ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกร่วมกันต่อไป
ความร่วมมือด้านกิจการสตรี ให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างพลังทางเศรษฐกิจของสตรี ในยุคหลังโควิด -19 และยุคดิจิทัล โดยนำแนวคิดเศรษฐกิจ BCG มาปรับใช้ เพื่อสร้างการเจริญเติบโตที่สมดุลและครอบคลุม มุ่งเน้นการดำเนินงานด้านสตรีที่ยึดโยงกับแนวทางขับเคลื่อน แผนปฏิบัติการราเซเรนาเพื่อสตรี และการเจริญเติบโตที่ครอบคลุมความร่วมมือด้านการส่งเสริมไมโคร SME ไทยส่งเสริมเรื่องการสนับสนุนให้ภาคธุรกิจรายย่อย ใช้ประโยชน์ทางเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อปรับตัวในบริบทโลก เพื่อการฟื้นฟูอย่างครอบคลุมในยุคหลังโควิด -19 ตามแนวคิดเศรษฐกิจ BCG ความร่วมมือด้านการคลัง ส่งเสริมเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้สอดรับกับการผลักดันแนวคิดเศรษฐกิจ BCG และภารกิจของรัฐบาล ในการจัดหาแหล่งเงินทุนสำหรับทุกภาคส่วน ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างเหมาะสมและเพียงพอ โดยเฉพาะการจัดหาแหล่งเงินทุนผ่านตลาดทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศ นอกจากนี้ยังส่งเสริมการเป็นสังคมดิจิทัลเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยนำเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการดำเนินนโยบายในหลายด้าน โดยเฉพาะการดำเนินมาตรการต่างๆ ของภาครัฐ การเชื่อมโยง การชำระเงินในภาคการเงิน การระดมทุนและการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการในตลาดทุน เพื่อมุ่งสู่การเป็นสังคมเศรษฐกิจดิจิทัล ร่วมกันในภูมิภาค การประชุมครั้งนี้มกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย และประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศส ได้เข้าร่วมการประชุมผู้นำเอเปกในฐานะแขกพิเศษเพื่อหารือร่วมกัน ถึงแนวทางการขับเคลื่อนการค้าและการลงทุนที่ยั่งยืน ระหว่างเอเปกกับคู่ค้านอกภูมิภาค และแนวทางการรับมือกับความท้าทายทางเศรษฐกิจ เพื่อให้การหารือของผู้นำสะท้อนมุมมองที่หลากหลายและครอบคลุม และในโอกาสที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 29 ซึ่งจะมีเอกสารผลลัพธ์ที่สำคัญคือ เป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียวหรือ BCG เพื่อสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่สมดุล และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในระยะยาว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ ผู้นำเอเปกคู่สมรสและแขกพิเศษ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วม และเข้าร่วมการประชุมที่ประเทศไทยครั้งนี้